สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะกลับมาดูดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ประจำเดือนกันยาที่กำลังจะมาถึงนะครับเราลองมาดูกันนิดนึงว่าช่วงเดือนกันยาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงินการงานนะครับความรักรวมไปถึงสุขภาพและการเดินทางเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เราลองมาดูไพ่ใบแรกนะครับของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ก่อนไพ่การเงินนะครับ ไพ่การเงินนะครับได้9ไม้เท้านะครับ9ไม้เท้ามันหมายถึงการหลบอยู่ในที่ปลอดภัยนะครับเลข9ก็ถือว่าเป็นเลขหนึ่งที่ อาจจะมีความก้าวหน้านะครับแต่ในที่นี้9ไม้เท้าไม่ได้บอกถึงความก้าวหน้าที่ชัดเจนนะครับแต่บ่งบอกถึงความ ปลอดภัยในเรื่องของการเงินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การเงินของคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยเชื่อได้ว่าเดือนกันยานี้ก็ยังมีกินยังมีใช้นะครับเป็นคนรู้จักเก็บ รู้จักอดออมใช้เงินเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินในช่วงเดือนนี้นะครับก็ถือว่ายังดีอยู่ในเรื่องของการเงินนะครับไม่ว่าจะมีวิกฤตอะไรเข้ามาที่ผ่านมาเชื่อได้ว่าเดือนกันยายนนี้ก็สามารถประคับประคองเอาตัวรอดได้ในเรื่องของการเงินนะครับถือว่ายังดีอยู่นะครับ คราวนี้ เรามาดูการงานกันบ้าง ได้ถึงพระราชาถือไม้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องการงานก็ถือว่ามีความโดดเด่นนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะครับคอย หนุนอยู่ข้างหลังนะครับมีโอกาสจะได้ก้าวหน้าหรือขยับขยายนะครับงานที่เหมาะมันต้องเป็นหัวหน้างานเป็นหัวหน้าตัวเองนะครับ มีโอกาสที่จะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้บ้างในช่วงเดือนนี้นะครับคนที่ตั้งเป้าไว้คนที่เคยลงมือทำอะไรไว้ที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะครับการงานที่มีปัญหาได้รับการแก้ไขนะครับก็ถือว่า ยังเป็นอีกหนึ่งเดือนที่การงานดูแล้ว ไม่ได้มีปัญหานะครับแต่จะให้ผลดีกับคนที่มีปัญหาอยู่แล้ว นะครับยังมีความราบรื่นนะครับมีโอกาส คิดจะขยับขยายสามารถทำได้นะครับ อ่ะคราวนี้ มาดูความรักกันบ้าง ชาริออตนะครับ ชัยชนะนะครับหรือนักรบหรือว่าชัยชนะที่ได้มาอย่างยากลำบากนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเดือนครับที่ ดูแล้วความรักดูแล้วไม่ค่อยราบรื่นนะครับก็ เดือนนี้ก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะครับถ้าประคับประคองได้นะครับก็ ถือว่าเดือนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเดือนที่น่าจะผ่านพ้นไปได้ไม่ยากนะครับถึงจะมีปัญหาจุกจิกนะครับเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับเข้ามากระทบอยู่เรื่อยๆนะครับทำให้หงุดหงิด ความคิดเห็นก็ไม่ค่อยตรงกันนะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนแล้วกันที่เหนื่อยกับเรื่องครอบครัวนะครับแต่ เชื่อได้ว่าถ้ามีความอดทนพอนะครับจะ ประคับประคองไปถึงฝั่งได้ไม่ยากนะครับเพราะเขาบอกอยู่แล้วว่าเป็นชัยชนะที่ได้มาอย่างยากลำบากส่วนคนที่ยังไม่มีคู่นะครับผมว่ารอต่อไปก่อนเดือนนี้ยังไม่ใช่โอกาสที่ ค่อนข้างดีนะครับ คราวนี้เรามาดูสุขภาพและการเดินทาง2เหรียญก็ ไม่ค่อยสู้ดีนะครับแต่ก็ไม่ได้ มีอะไรที่ <coughs> มันดูน่ากลัวนะครับมันติดขัดนะครับเป็นอะไรก็หายยากนิดนึงเป็นให้หายนะครับก็ดูแลสุขภาพนิดนึงครับช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับหลายๆท่านอาจจะ กลับมาเป็น โรคเล็กๆน้อยๆแต่เป็นและหายยากเป็นจุกเป็นจิกนะครับการเดินทางก็ดูแล้วไม่มีอุบัติเหตุครับแต่ว่าการเดินทางมันไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่ในช่วงเดือนนี้นะครับติดขัดพอสมควรทำให้หงุดหงิดในเรื่องของการเดินทางสุขภาพก็เช่นเดียวกันครับเดือนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเดือนที่สุขภาพดูแล้ว ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนิดนึงนะครับในช่วงเดือนกันยาที่จะมาถึงนะครับมันจะติดขัดมันจะเป็นให้หายนะครับก็ ถ้าดูแลจริงๆแล้วก็เชื่อได้ว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับไม่ได้เป็นอะไรที่มันร้ายแรงนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ผมก็ต้อง ขอลากันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ